โครงการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนในพื้นที่ตำบลบางระกำ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม กิจกรรมการแจ้งเตือนประชาชนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ สำหรับที่อยู่อาศัยพื้นที่การเกษตรพื้นที่เปราะบางแบบมีส่วนร่วม กิจกรรมที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวบรวมข้อมูลปัญหาเพื่อวิเคราะห์และกำหนดแนวทางในการแก้ไขการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตำบลบางระกำอย่างมีส่วนร่วม โดยคณะกรรมการหมู่บ้านผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และตัวแทนผู้ใช้น้ำทั้งภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม พบว่าในพื้นที่ตำบลบางระกำมีประเด็นปัญหาสามเรื่องดังนี้ ปัญหาที่หนึ่งเรื่องน้ำท่วมในหมู่ที่สอง หมู่ที่เจ็ด หมู่ที่แปด หมู่ที่สิบ พื้นที่ริมแม่น้ำนครชัยศรี และหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้า หมู่ที่หก และหมู่ที่เก้า พื้นที่นอกคันกั้นน้ำ หมู่ที่สิบสี่ หมู่ที่สิบห้า ได้รับผลกระทบจากคลองส่งน้ำที่มาจากตำบลบ้านหลวง อำเภอดอนตูม ปัญหาที่สองเรื่องน้ำเน่าเสียในพื้นที่หมู่ที่สี่ และหมู่ที่ห้า ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีสถานประกอบการตั้งอยู่จำนวนมาก ปัญหาที่สามเรื่องน้ำอุปโภคและบริโภคไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ในบางครั้งพบน้ำมีตะกอนขุ่น ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่สิบเอ็ด หมู่ที่สิบสอง และหมู่ที่สิบสาม กิจกรรมที่สองวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการจัดทำผังภูมิสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำเพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านแบบบูรณาการ สาระสำคัญที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้ หนึ่ง การอินพุตตำบลบางระกำเข้ากับระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อค้นหาว่าตำบลบางระกำอยู่ในส่วนใดของระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สอง ถอดบทเรียนน้ำท่วมจากพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบัน ผลกระทบต่อพื้นที่ตำบลบางระกำ สาม ขยายผลการจัดทำ Geo Social Map จากผู้นำชุมชนสู่ภาคประชาชนเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้และกระบวนการมีส่วนร่วม กิจกรรมที่ สาม วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมประชาคมระดับตำบลได้รับเกียรติจากอาจารย์ประเชิญคนเทศ ผู้จัดการมูลนิธิลุ่มน้ำท่าจีนนครปฐมและผู้ทรงคุณวุฒิลุ่มน้ำท่าจีน บรรยายสรุปผลการจัดทำผังภูมิสังคม Geo Social Map ต่อประชาคม และส่งมอบผังภูมิสังคมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ ได้เผยแพร่ผังภูมิสังคม Geo Social Map ทางสื่อออนไลน์เพื่อให้ผู้สนใจได้ศึกษาใช้ประโยชน์ต่อไป กิจกรรมที่ สี่ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัมมนาเชิงปฏิบัติการเตรียมพร้อมป้องกันเผชิญเหตุแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมน้ำเสียและน้ำแล้ง โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือพื้นที่ฝั่งตะวันออกพบปัญหาน้ำเน่าเสีย เนื่องจากมีสถานประกอบการและห้องเช่าจำนวนมาก ได้มีข้อตกลงร่วมกันในการดูแลแหล่งน้ำแบ่งเป็นระยะสั้น ทำความสะอาดคูคลองเก็บขยะและกำจัดวัชพืช ระยะกลางบริหารการเปิดปิดประตูน้ำเพื่อไล่น้ำเสีย และในระยะยาวคือการเฝ้าระวังและป้องกันการปล่อยน้ำเสียจากสถานประกอบการลงสู่แหล่งน้ำด้วยมาตรการทางสังคม พื้นที่ฝั่งตะวันตกพบปัญหาน้ำท่วม มีข้อเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นแขวงทางหลวงชนบทนครปฐมยกระดับถนนทางหลวงชนบทสายบางพระบางปลา การประสานงานกับชลประทานในการปล่อยน้ำเพื่อการเกษตรและในพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำท่วมทุกปี มุ่งเน้นการดูแลกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบ กิจกรรมที่ ห้า วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการประชุมหารือและลงพื้นที่บริเวณสะพานอุดมประชานาถวัฒนาทั้งสองฝั่ง เพื่อเตรียมการติดตั้ง flood mark โดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคตะวันตกกรมชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากำแพงแสน สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด และผู้แทนกรมชลประทาน กิจกรรมที่ หก วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคตะวันตกให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการติดตั้งเสาวัดระดับน้ำเตือนภัย กิจกรรมที่ เจ็ด วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังระดับน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม และมอบหมายภารกิจให้แก่เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ โดยมีการบันทึกระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีน บริเวณสะพานอุดมประชานาถวัฒนาและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ป้ายไฟ แอล อี ดี ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก และอยู่ระหว่างการขยายผลจัดทำเป็นแบบเรียลไทม์บนเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ ทั้งนี้ข้อมูลระดับน้ำที่บันทึกทุกวันจะจัดทำเป็นสถิติต่อไป และนำเสนอในรูปแบบกราฟต่อไป ในระยะต่อไปองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำจะได้นำข้อมูลปัญหาน้ำท่วมน้ำเสียและน้ำแล้งในพื้นที่ มาสังเคราะห์ปัญหาและกำหนดแนวทางแก้ไขโดยเชื่อมโยงกับแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ตำบลบางระกำ มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน พร้อมกับพัฒนากลไกการจัดการเชิงระบบด้านบริหารจัดการน้ำครบวงจร และพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ